โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Super Golf Drive นะครับผมของ ไอ พี จี นั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็มีทุนอยู่ที่ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม bet ที่ห้าบาทนะครับโดยการ auto spin ไปเลยนะครับผมแปดสิบ spin ไป เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับผมในช่วงนี้ จะมาดีหรือเปล่านะเอ่ยอ๋อ ลูกกอล์ฟมาโอ้โหไม่มานะครับ ไปครับสามตัวสวยงามครับผม ลูกกอล์ฟ K ลูกกอล์ฟ K โอ้เป็น J นะครับได้อยู่ได้อยู่ ไปอีก เอ้ย สัญลักษณ์ไอตัวช่องสีแดงนี่ต้อง สามตัวขึ้นไปนะครับผมถึงจะ เปลี่ยนเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงจะได้เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับผม แหน่สามตัวครับผม ไปครับเป็นอะไรเอ่ย เป็น J นะครับยังได้อยู่นะครับผมคูณสามเข้าไป มาครับโอ้โห ต้องสามตัวนะครับ อย่าลืมนะครับต้องสามตัว สองตัวไม่ได้นะครับผม นี่จังหวะนี้แหละ เปลี่ยนเป็นอะไร K J ก็ได้เอา เอ้ยเป็น J อยู่คูณหกเข้าไปครับผมห้าสิบนะครับผมเป็นหกสิบหกนะ ลูกกอล์ฟมาสวยครับ หมวกมาโอ้ย ยังนิ่งอยู่นะครับผม scatter นั้นก็ต้องสี่ตัวขึ้นไปนะครับโอ้ยจังหวะนี้แหละสวยงามเลยขอเป็น K เถอะวะ ขอเป็น K เถอะวะ โอ้โห K เต็มกราฟครับผมคูณเจ็ดเข้าไปครับ สี่พัน หน่อๆครับผมจังหวะนี้โอ้โห bet ห้าบาทเองนะเนี่ย มาดีจัดมาดีจัดครับดอกนี้ สี่พันสามสิบแปด ครับผมโอ้โหสี่ศูนย์สามแปดเบาๆครับผม bet ห้านะครับสวยงามครับผมจังหวะนี้ ไปกันต่อครับ โอ้โหสามตัว ขอเถอะ เข้าเถอะเข้าฟรีหน่อยเถอะเฮ้ย มาดูเออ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 โอ้ยนอโอ้โหสามตัวอีกแล้ว มา มาเถอะโอ้โหว้าวยาวเลยโธ่เอ้ย ไป bet สิบไปเลยไป โอ้ยสวยงามเลยสามช่องอย่างนี้สามช่องแต่ช่องแรกอย่างนี้นี่ เปลี่ยนเป็นคิวนะครับผม คูณสามเข้าไป อย่างได้อยู่ ไป หมวก หมวกเถอะรถก็ได้ ขอโอ้โหเป็น J อยู่เออได้อยู่ได้อยู่ อืม โอ้โห ถ้าเป็นรถกอล์ฟนะมึงเอ้ย ไปครับ แปดสิบ spin เข้าดู free spin แหม มาหน่อยดู โอ้โห อืมเออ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 โอ้โหรัวเลยรัวเลยไหลทิ้งไหลทิ้ง โอ้โหไหลทิ้ง โอ้โห ดูครับมันไหลไหลดีจัดไหลดีจัด ไม่ได้ไหลที่แปลว่ามันได้นะแปลว่าไหลทิ้งเนี่ยโอ้โหไหลทิ้งดีจัดเลย โอ้โหโอ้โหแปดสิบ spin ยังไม่ได้อะไรเลย เอา เอมาดูโอ้โห โอ้ย โอ้โห อือหืออือหืออือหือ โอ้ แปดสิบ spin เนี่ย แปดสิบ auto อ่ะคิดดูเอายังได้ไม่ถึงห้าสิบเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย มาลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟโอ้เป็นเจ ดูสิดูมันทำ ดูมันทำ ดูมันทำ ดูมันทำถุงมือ ถุงมือมา ถุงมือเออ สวยงาม พันเก้าไปดิเออ ห้าพันละ เข้า free spin หน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเออเออโอ้โห อืม พอดีไหม อืม เอา ไปใหม่อีกสักรอบเถอะวะ เออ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 มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไหลทิ้งไหลทิ้งไหลทิ้งไปไหลทิ้งโอ้โหเอออือหือ โอ้โห มันจะไหลทิ้งอะไรขนาดนั้นเออ เป็นอะไรเอา Q K โอ้โหเป็น Q นะ โอ้ได้มาสี่สิบ คุ้มไหมเนี่ย เอาเอา K K เถอะวะ K โอ้เป็น J นะ เออ เปลี่ยนเป็น K เถอะ K เถอะขอละ K โอ้เป็นสิบไม่มีอะไรเลยทีนี้ โอ้ยเอามาไม่เอา มาไหมอะโอ้โห เป็นไรอะ A โอ้โห โอ้ยเข้าสักทีเถอะ <laughs> จะบ้าตาย เฮ้อ เอามาดูกัน สิบ free spin นะจะได้สักเท่าไหร่เอา โอ้ย อย่าบอกนะ เอ้ย เอ้ย ถุงก๊อปถุงก๊อปถุงก๊อปโอเป็นเจ เอา สามสปินสุดท้ายเอา มาหน่อยเถอะเฮ้ย อย่าบอกว่าจะให้แค่สิบเจ็ดบาท เออ อย่างนั้นแหละ สวยงาม ดอกนี้ โอ้โห ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ หน้าใหญ่ๆ หน้าใหญ่ๆ เออ เป็น เอ ก็ได้เอา เออ สามพัน สวยอยู่ โอ้ย คูณสิบสามแล้ว สุดท้าย เอา โอ้โห ไม่ให้นะครับผม จบ free spin นี้ได้มาที่ สามพันห้าร้อยสิบหก นะครับ โอ้ ได้มา เอา เอาให้หมด เอา หมดนี้ผมก็น่าจะพอแล้วล่ะ เออ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละอะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เออ ดีกว่าเสียอยู่ ได้มา จากทุน ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่ แปดพัน แล้วนะ เออ ก็ถือว่าโอเค ไม่แย่ ไม่แย่ เออ เออ โอ้ย เป็นคิว เอา ยังไปต่ออยู่ หน้าใหญ่ๆนะเธอเฮ้ย ใหญ่ๆโย้ย นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอ นี่ใหญ่แล้วเหรอ เป็นลูกกอล์ฟหน่อยก็ไม่ได้โถเอ้ย เอา โอเค ไป ลองเบ็ดสามสิบดูสิไป เอา เอา เอามา เอามา ถ้า แปดพันห้า ถ้า แปดพันห้า แปดพันห้า ถ้า แปดพันห้า แล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็น่าจะพอแล้วล่ะ เอา จะมาให้ไหมเอา จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอ้โห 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 อื้อหือ เอา อีกสักที อีกสักที เออ เออ มารถกอล์ฟ โอ้ เป็นคิว โอ้ย โอ้ โอเค ก็ก่อนจะจากกันไปนั้นผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า